ถึงเวลาของการแนะนำตัวแบบง่ายๆ และแนะนำชมรมชั้นเรียนเสริม คือทุกคนคะ ถึงเราจะอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากด้วยนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจฉันหรือเปล่า เข้าใจสิ เราต้องตอบรับการฝึกพิเศษนอกจากชั่วโมงเรียนและหลังเลิกเรียนทุกวันแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ค่ะ เป้าหมายของพวกเราคือผ่านการสอบประเมินความสามารถทางวิชาการพิเศษด้วยกันทุกคน อย่ามองว่าเป็นเป้าหมายที่หนักเกินไปเลยนะคะ ก็แค่การสอบให้ผ่านเท่านั้น และคุณครูก็จะอยู่กับพวกเราด้วย การสอบประเมินจะมีด้วยกัน3รอบ ถ้าเราสอบผ่านก็จะไม่ต้องสอบอีกต่อไป และชมรมชั้นเรียนเสริมก็จะปิดตัวลง คุณครูจะช่วยดูแลให้คำปรึกษา และเช็คตารางเรียนของพวกเราให้ และช่วยสอนเสริมให้ในหลายๆวิชา เข้าใจแล้วไม่ใช่งานที่ยากเลย เราต้องทำภารกิจให้เสร็จด้วยกัน ก็เลยต้องมารวมตัวกันที่นี่สินะ สุดท้ายแล้วก็คือการรวมตัวกันเพื่อไม่ให้แต่ละคนต้องลาออก และฉันก็ไม่เห็นเหตุผลที่จะต้องโดด ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ จริงสิ อาซึสะจังเพิ่งย้ายเข้ามาเรียนที่นี่ได้ไม่นานใช่ไหมคะ ตอนนี้อาซึสะยังปรับตัวกับสถาบันนี้อยู่ พยายามไปพร้อมกับคุณครูแล้วก็ ฉันว่าสามารถยุติชมรมชั้นเรียนเสริมได้ไม่ช้าแน่ ตายจริง คุณชิระสึย้ายมาใหม่เหรอคะ ปกติแล้วไม่ค่อยมีใครย้ายมาทรินิตี้เลยนี่นา ในเอกสารเขียนไว้ว่าแบบนั้นน่ะค่ะ นี่ฉันพูดมากไปหรือเปล่า ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้คิดที่จะปิดบังอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลหรอก ก็มันเป็นเรื่องจริงนี่นา เรื่องปรับตัวอาจจะเป็นปัญหานิดหน่อย แต่เรื่องพยายามฉันคงทำได้ง่ายๆ ถ้าฉันเรียกว่าอาซึสะจังได้ไหมคะ ฉันได้หมดอยู่แล้ว อาซึสะจัง ฮิฟุมิจัง และก็โคฮารุจัง ฮู้ฮู้ ฟังดูดีนะคะเนี่ย เราคือพวกพ้องแห่งชั้นเรียนเสริมค่ะ ดูภายนอกแล้วอาซึสะจังเหมือนแม่มดน้ำแข็งเลย แต่ก็มีมุมที่น่ารักเหมือนกันนะคะ แต่โคฮารุจังกำลังมองพวกเราด้วยสายตาแห่งความเกลียดชังนะคะ ก็ฉันรับไม่ได้นี่นา รับอะไรไม่ได้เหรอคะ ก็ฉันน่ะเป็นถึงสมาชิก อีลิทของชมรมทวงความยุติธรรมเลยนะ ถ้าจะบังคับให้เรียกว่ารุ่นพี่เพราะฉันอายุน้อยล่ะก็ ฉันไม่ยอมด้วยหรอก อีกอย่างฉันอยากรีบออกจากชมรมชั้นเรียนเสริมให้ไวๆแล้ว เพราะงั้นไม่ต้องมาทำเป็นสนิทสนมหรอก ค่ะ ก็จริงนะคะ เราไม่ได้ต้องมาดูอายุกันในชมรมชั้นเรียนเสริมหรอกค่ะ ฉันเองก็ไม่ซีเรียสนะคะ ฉันด้วย ไม่เห็นจะชินกับธรรมเนียมแบบนี้เลย อีกอย่างเรามารวมตัวกันเพื่อผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ไม่เห็นจะต้องแกล้งทำเป็นสนิทกันเลย อ่า ดีเลย เพราะจริงๆแล้วฉันก็มีความลับที่ซ่อนเอาไว้อย่างนึง สาเหตุที่ฉันสอบไม่ผ่านตลอด ก็เพราะฉันไปสอบข้อสอบของปีที่สองเพื่อได้ข้ามชั้นยังไงล่ะ ข้ามชั้นเหรอ ข้ามทำไมล่ะ ทำไมน่ะเหรอ เพราะฉันเป็นอีลิทแห่งชมรมแห่งความยุติธรรมไงล่ะ แต่ทำแบบนั้นจนผลสอบไม่ผ่านนี่คะ ฉันก็เข้าใจนะว่าสอบวัดความสามารถของตัวเองแบบนั้นได้ แต่รู้ผลแล้วก็ไม่น่าดันทุรังต่อไปนะคะ เงียบไปเลยน่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะสื่อซะหน่อย ประเด็นคือฉันซ่อนพลังเอาไว้แบบนี้ต่างหาก ครั้งนี้ฉันจะสอบข้อสอบปีหนึ่งที่เหมาะกับฉัน แบบนี้คงคว้ารางวัลดีเด่นมาได้ง่ายๆ และก็ออกจากชมรมชั้นเรียนเสริม ไม่ได้มีการตกลงไว้ว่าให้จบชมรมชั้นเรียนเสริมด้วยรางวัลดีเด่น แต่ก็ซ่อนพลังของตัวเองเอาไว้งั้นเหรอ ฉันก็สอบข้อสอบของปีหนึ่งอยู่เหมือนกัน ไม่เห็นจะอยากรู้เลย เอาเป็นว่าเตรียมตัวจากกันด้วยผลข้อสอบครั้งต่อไปเลย ไม่ว่าจะชมรมชั้นเรียนเสริมหรือใครก็ตาม ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็ไม่ได้แย่อะไรหรอก นี่แหละกลยุทธ์ที่สมบูรณ์ของฉัน ไม่ต้องเป็นห่วงฉันก็ได้นะ ฮ่าฮ่า ถ้างั้นบายบาย พยายามเข้าล่ะ อ้าว ไปซะแล้ว โคฮารุจังมีพลังเหลือล้นจังเลยนะคะ ส่วนอาซึสะก็มีความมุ่งมั่น ชักจะสนุกแล้วสิ ฮ่า สงสัยแล้วล่ะค่ะว่าต่อไปพวกเราจะเป็นยังไง หลังจากนั้นชมรมชั้นเรียนเสริมก็มาเจอกันในห้องเรียนทุกวันหลังเลิกเรียนเพื่อเรียนพิเศษ